สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน บทเรียนวันนี้คือจดหมายของพระเยซูถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดตอนที่สอง โดยเน้นที่จดหมายสามฉบับ ซึ่งพบในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองข้อสิบสองถึงบทที่สามข้อหก ขอเชิญเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาพระปัญญาและการนำของพระองค์ด้วยใจถ่อม ขอทรงเปิดความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลายต่อพระวจนะของพระองค์ และขอทรงเปิดจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายต่อการตักเตือนของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเติบโตขึ้นในความเชื่อและการเชื่อฟังพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พวกเราหลายคนคงคุ้นเคยกับการประเมินผลการปฏิบัติงานในที่ทำงาน ซึ่งแสดงให้เราเห็นถึงจุดแข็งและจุดอ่อน พร้อมทั้งกำหนดเป้าหมายของการปรับปรุงพัฒนาให้กับเรา ในบทเรียนวันนี้เราจะศึกษาผลการประเมินโดยพระเยซูสำหรับคริสตจักรสามแห่ง ได้แก่เปอร์กามัม ทิยาทิรา และซาดิส ในฐานะผู้ประเมินที่สมบูรณ์แบบ พระเยซูทรงเห็นทุกสิ่งด้วยความชัดเจนและความยุติธรรมอย่างครบถ้วน พระองค์ทรงยอมรับจุดแข็งของพวกเขา ทรงเผชิญหน้ากับบาปของพวกเขา ทรงเรียกพวกเขาให้กลับใจใหม่ และทรงเตือนผู้ที่ปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลง บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง คริสตจักรที่ซื่อสัตย์แต่ถูกล่อลวง ส่วนที่สอง คริสตจักรที่รับใช้แต่ถูกนำผิดทาง และส่วนที่สาม คริสตจักรที่กระตือรือร้นแต่ตายแล้ว ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงปลุกคนบาปให้กลับใจใหม่และดำรงชีวิตเพื่อพระองค์ ส่วนที่หนึ่ง คริสตจักรที่ซื่อสัตย์แต่ถูกล่อลวง ประเด็นที่หนึ่งคือการชมเชย จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาบสองคมตรัสว่า เมืองเปอร์กามัมเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยการกราบไหว้รูปเคารพ อีกทั้งยังเป็นที่รู้จักในเรื่องการนมัสการจักรพรรดิและวิหารของซุสด้วย ในจดหมายถึงคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัม พระเยซูทรงแนะนำพระองค์เองว่าเป็นผู้ทรงถือดาบสองคม ซึ่งแสดงถึงฤทธิอำนาจของพระวจนะของพระเจ้าในการสอน การปรับปรุงแก้ไขและการตัดสิน พระวจนะของพระองค์แทงทะลุเข้าไปในจิตใจ เปิดเผยเจตนาที่แท้จริง และนำผู้เชื่อไปสู่ความชอบธรรม พระเยซูทรงยอมรับว่า เรารู้ว่าเจ้าอาศัยอยู่ที่ไหน ที่นั่นเป็นที่ซึ่งซาตานครองบัลลังก์ กระนั้นเจ้าก็ยังคงภักดีต่อนามของเรา เจ้าไม่ได้ละทิ้งความเชื่อที่เจ้ามีในเรา แม้ในช่วงที่อันทิพาสผู้เป็นพยานให้เราอย่างสัตย์ซื่อถูกฆ่าตายในเมืองของเจ้า คือที่ซึ่งซาตานอยู่ แม้จะถูกล้อมรอบด้วยความชั่วร้ายและเผชิญกับการข่มเหงอย่างรุนแรง จนกระทั่งถึงการเป็นมรณสักขีของอันทิพาส แต่คริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมก็ยังจงรักภักดีต่อพระคริสต์และยังยืนหยัดมั่นคง ซึ่งพระเยซูทรงให้เกียรติอันทิพาสด้วยการเรียกเขาว่าผู้เป็นพยานให้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ประเด็นที่สองคือการตำหนิ กระนั้นเรามีบางข้อที่จะติติงเจ้า คือพวกเจ้าบางคนยึดถือคำสอนของบาลาอัม ซึ่งเสี้ยมสอนบาลากให้มาล่ออิสราเอลให้ทำบาป ด้วยการกินอาหารที่ได้เซ่นไหว้แก่รูปเคารพ และการทำผิดศีลธรรมทางเพศ บางคนในคริสตจักรถูกล่อลวงด้วยคำสอนเท็จ และยอมให้อิทธิพลที่เป็นอันตรายของคำสอนเท็จแทรกซึมเข้าไปในชุมชนของพวกเขา เช่นเดียวกับบาลาอัมในพันธสัญญาเดิม ผู้สอนเท็จเหล่านี้ล่อลวงผู้เชื่อไปสู่การกราบไหว้รูปเคารพและการผิดศีลธรรมทางเพศ ซึ่งทำให้ความซื่อสัตย์ของพวกเขาต่อพระคริสต์อ่อนแอลง เช่นเดียวกันนั้นก็มีบางคนที่ยึดถือคำสอนของพวกนิโคลานิยม นิโคลานิยมส่งเสริมความเชื่อที่ว่าการปล่อยตัวไปกับความสุขทางกายที่เป็นบาปนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณ การบิดเบือนความจริงนี้เป็นความผิดพลาดร้ายแรงอีกประการหนึ่งที่คริสตจักรยอมทน ซึ่งทำให้ความซื่อสัตย์ทางจิตวิญญาณของพวกเขายิ่งเสื่อมถอยลง ประเด็นที่สามคือการเรียกให้กลับใจใหม่ เพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่ มิฉะนั้นอีกไม่นานเราจะมาหาเจ้า และสู้กับคนเหล่านั้นด้วยดาบแห่งปากของเรา พระเยซูทรงเรียกคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมให้กลับใจใหม่ และทรงเตือนพวกเขาถึงการพิพากษาที่จะมาถึงผ่านทางพระวจนะของพระองค์ การกลับใจใหม่อย่างแท้จริงเกี่ยวข้องกับการหันหลังให้กับบาป และการหันหน้ามาหาพระคริสต์ด้วยความเชื่อ พร้อมด้วยการสำนึกผิด การเสียใจ และการเปลี่ยนแปลงชีวิต พระเยซูทรงปลุกคนบาปให้กลับใจใหม่ และดำรงชีวิตเพื่อพระองค์ แม้ว่าการตำหนิของพระองค์จะไปถึงทุกคนในคริสตจักร แต่การพิพากษาจะเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ที่ปฏิเสธที่จะกลับใจใหม่ พระองค์จะทรงต่อสู้กับพวกเขาด้วยดาบแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ ซึ่งเป็นพระวจนะอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ใครมีหูก็จงฟังสิ่งที่พระวิญญาณตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลาย พระเจ้าประทานหูฝ่ายจิตวิญญาณแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเลือก ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเข้าใจความจริงของพระองค์ได้ โดยพระปัญญา การแจ้งความผิดและฤทธิอำนาจของพระวิญญาณ เราจึงได้รับการปลดปล่อยจากการครอบงำของคำสอนเท็จ พระวิญญาณทรงนำเราให้กลับใจใหม่ และโดยพระคุณของพระเจ้า เราจึงสามารถได้ยินและตอบสนองต่อการเรียกของพระองค์ ผู้ใดมีชัยชนะเราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่ พระเยซูทรงสัญญาถึงมานาที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่กลับใจใหม่และมีชัยชนะเหนือการล่อลวง มานาอ้างอิงถึงการจัดเตรียมอาหารอย่างอัศจรรย์ของพระเจ้าสำหรับชาวอิสราเอลหลังจากการช่วยกู้พวกเขาจากอียิปต์ มานาที่ซ่อนอยู่นี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของการบำรุงเลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณและความมั่นใจในพระคุณของพระเจ้าสำหรับผู้ที่ยังคงซื่อสัตย์ พระเยซูผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตคือมานาสูงสุดที่ซ่อนอยู่ซึ่งเป็นแหล่งภายในของชีวิตฤทธิอำนาจและพละกำลังที่ค้ำจุนพร้อมกับเสริมกำลังผู้เชื่อโดยพระวิญญาณของพระองค์ และให้หินขาวอันมีนามใหม่จารึกไว้ซึ่งผู้ที่รับเท่านั้นจึงจะรู้ หินขาวเป็นสัญลักษณ์ของการพ้นโทษจากการพิพากษาชัยชนะและการเข้าถึงอาณาจักรของพระเจ้า หินขาวนี้อาจหมายถึงหินที่มอบให้แก่ผู้ที่ได้รับการปลดปล่อยจากข้อกล่าวหาหรือผู้ที่มีชัยในการแข่งขัน ในทางตรงกันข้ามกับธรรมเนียมของคนนอกศาสนาที่หินมักจะมีชื่อของเทพเจ้าจารึกไว้ สำหรับผู้เชื่อหินนี้แสดงถึงการที่พวกเขาได้รับการชำระให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระคริสต์ผู้ประทานชัยชนะเหนือบาปและความตาย ชื่อใหม่บนหินสะท้อนถึงอุปนิสัยที่เปลี่ยนแปลงของผู้เชื่อและความสนิทสนมที่ได้รับการฟื้นฟูสภาพกับพระเจ้าซึ่งได้มาโดยความเชื่อในพระเยซูเท่านั้น แม้ว่านามนี้อาจไม่ใช่นามใหม่ แต่เราจะเข้าใจความสำคัญของนามดังกล่าวอย่างเต็มที่เมื่อเราได้พบกับพระคริสต์แบบหน้าต่อหน้า หลักการที่หนึ่ง การยอมรับคำสอนเท็จบ่อนทำลายความซื่อสัตย์ต่อพระเยซู ในโลกปัจจุบันคำสอนเท็จสามารถแทรกซึมเข้าสู่จิตใจและความคิดของเราได้อย่างแยบยลผ่านช่องทางที่หลากหลายเช่นสื่อกระแสวัฒนธรรมและแม้แต่คำสอนบางอย่างของคริสตจักรที่เบี่ยงเบนไปจากความจริงในพระคัมภีร์ แม้ว่าการบิดเบือนเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่ก็จะค่อยๆบั่นทอนความซื่อสัตย์ของเราต่อพระเยซูและบ่อนทำลายรากฐานแห่งความจริงที่เรายืนอยู่ คุณถูกล่อลวงให้ประนีประนอมความซื่อสัตย์ของคุณต่อพระเยซูอย่างไร มีสถานการณ์ใดที่การยืนหยัดในความจริงของพระคัมภีร์อาจทำให้คุณต้องสูญเสียบางสิ่งเช่นความสัมพันธ์สถานะความสะดวกสบาย คุณจะทำอย่างไรเพื่อพึ่งพาพละกำลังของพระเจ้าและรักษาความเชื่อของคุณท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ ส่วนที่สอง คริสตจักรที่รับใช้แต่ถูกนำผิดทาง ประเด็นที่หนึ่งคือการชมเชย จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองธิยาทิราว่า พระบุตรของพระเจ้าผู้ซึ่งมีพระเนตรดั่งเปลวไฟโชติช่วง และพระบาทดั่งทองสำริดสุกปลั่งตรัสว่า แม้จะเป็นเมืองที่เล็กที่สุด แต่ธิยาทิราก็ได้รับจดหมายที่ยาวที่สุดในบรรดาคริสตจักรทั้งเจ็ด เมืองนี้เป็นที่รู้จักในด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอและการย้อมผ้า ซึ่งเป็นบ้านของนางลิเดีย คนค้าผ้าสีม่วงที่กลับใจมาเชื่อพระเจ้าโดยการเทศนาของเปาโลที่เมืองฟิลิปปี สมาคมการค้าของเมืองนี้ทำหน้าที่เป็นสโมสรทางสังคมและศาสนา อีกทั้งมักจะเกี่ยวข้องกับการกราบไหว้รูปเคารพ พระเยซูทรงสำแดงพระองค์เองว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ซึ่งมีพระเนตรดั่งเปลวไฟโชติช่วง กล่าวคือพระเนตรของพระองค์มองทะลุไปถึงความลับและความคิดที่ลึกที่สุด เพื่อชำระเหล่าสาวกที่แท้จริงของพระองค์ให้บริสุทธิ์จากบาปและมลทิน นอกจากนี้พระองค์ทรงมีพระบาทดั่งทองสำริดสุกปลั่ง ซึ่งเตือนให้นึกถึงชุดเกราะของทหารโรมัน อันเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความพร้อมในการสู้รบ รวมทั้งพร้อมในการเหยียบย่ำและการดำเนินการพิพากษาในบ่อย่ำองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้า เรารู้ถึงการกระทำของเจ้า ความรักและความเชื่อของเจ้า การรับใช้และความอดทนบากบั่นของเจ้า และเรารู้ว่าปัจจุบันเจ้ากำลังทำสิ่งเหล่านี้มากยิ่งกว่าตอนแรก คริสตจักรที่เมืองทิยาทิราอุดมด้วยการงานที่ดี และเป็นที่รู้จักในด้านความรัก ความเชื่อ การรับใช้ และความอดทนบากบั่น นอกจากนี้สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ พวกเขาไม่เพียงแค่รักษาคุณธรรมเหล่านี้ไว้เท่านั้น แต่ยังเติบโตในด้านเหล่านี้ด้วย ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นต่อความเชื่อและต่อชุมชนของพวกเขา ประเด็นที่สองคือการตำหนิ กระนั้นเรามีข้อที่จะติติงเจ้า คือ เจ้าทนฟังเยเซเบล ผู้หญิงที่เรียกตนเองว่าผู้เผยพระวจนะ คำสอนของนางทำให้ผู้รับใช้ของเราหลงไปประพฤติผิดทางเพศ และกินของที่เซ่นไหว้แก่รูปเคารพ เช่นเดียวกับคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัม คริสตจักรที่เมืองทิยาทิราเผชิญกับการยอมทนต่อการผิดศีลธรรมทางเพศ การกราบไหว้รูปเคารพ และคำสอนเท็จ ผู้สอนเท็จคนนี้ถูกระบุว่าเป็นเยเซเบล ซึ่งอาจเป็นในเชิงสัญลักษณ์หรือตามตัวอักษร เยเซเบลในพันธสัญญาเดิมเป็นภรรยาของกษัตริย์อาหับแห่งอิสราเอล นางสนับสนุนการกระทำชั่วของอาหับอย่างแข็งขัน และส่งเสริมการนมัสการพระบาอัล ซึ่งนำประชากรของพระเจ้าให้หลงผิดไป นอกจากนี้นางยังสั่งประหารผู้เผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าและประณามเอลียา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการต่อต้านความเชื่อที่แท้จริงอย่างรุนแรง ในทำนองเดียวกัน เยเซเบลแห่งทิยาทิราก็นำคริสตจักรให้หลงผิด ซึ่งอาจเป็นเพราะที่ประชุมเกรงกลัวสมาชิกผู้มีอิทธิพล โดยยอมให้คำสอนที่ผิดศีลธรรมของนางดำเนินต่อไป หรือเป็นเพราะพวกเขาถูกล่อลวงด้วยผลประโยชน์ที่มาพร้อมกับคำสอนดังกล่าว พวกเขาอาจหาเหตุผลมาอ้างการประนีประนอมของตน โดยหลอกตนเองให้เชื่อว่าการมีส่วนร่วมของพวกเขาในคริสตจักรนั้นชอบธรรมแล้ว แม้วิธีที่พวกเขาหารายได้จะบาปเพียงใดก็ตาม เราให้โอกาสหญิงนั้นกลับใจจากความสัมสอนของนาง แต่นางก็ไม่ยอม ดังนั้นเราจะโยนนางลงบนเตียงแห่งความทุกข์ทรมาน และให้บรรดาผู้ล่วงประเวณีกับหญิงนั้นทนทุกข์แสนสาหัส เว้นแต่พวกเขาจะกลับใจจากวิถีของนาง เราจะประหารลูกๆของหญิงนั้น พระเยซูทรงให้โอกาสผู้เผยพระวจนะเท็จผู้นี้กลับใจ แต่นางปฏิเสธด้วยความดื้อดึง พระองค์ทรงเตือนอย่างเข้มงวดถึงผลร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นกับนางและผู้ที่ติดตามคำสอนผิดของนาง แม้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก แต่พระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความบริสุทธิ์ด้วย ซึ่งความยุติธรรมอันชอบธรรมของพระองค์เรียกร้องการลงโทษสำหรับบาปที่ไม่กลับใจ พระองค์ไม่ทรงประนีประนอมกับผู้ที่ยืนกรานในการทำผิดของตน อย่างไรก็ตาม โดยพระเมตตา พระเยซูทรงเรียกเราให้กลับใจใหม่ เมื่อเราหลงไปจากความจริงของพระองค์ และโดยพระคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำให้เราสำนึกในบาปของตน การเชิญจากพระเจ้าให้หันหลังให้กับบาปนี้เป็นของประทานอันล้ำค่าจากพระองค์ และเตือนความจำให้กับเราถึงพระประสงค์ของพระองค์ที่จะทรงฟื้นฟูสภาพและทรงชำระชีวิตของเรา แล้วคริสตจักรทั้งปวงจะได้รู้ว่าเราคือผู้พิเคราะห์ความคิดจิตใจ และเราจะตอบแทนเจ้าแต่ละคนตามการกระทำของเจ้า พระเยซูทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงหยั่งรู้ความคิดและแรงจูงใจทุกอย่าง พระองค์ทรงพิพากษาด้วยความชอบธรรมอันสมบูรณ์ พระองค์ทรงเห็นแม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆที่กระทำด้วยความรักต่อพระองค์ และประทานกำลังใจแก่ผู้ที่อ่อนแอในความเชื่อ พระองค์ประทานรางวัลสำหรับงานต่างๆซึ่งเรากระทำในพระนามของพระองค์โดยตระหนักว่าสิ่งเหล่านั้นสำเร็จได้โดยฤทธิอำนาจของพระองค์ไม่ใช่โดยกำลังของเราเอง เมื่อพระองค์ทรงพิเคราะห์ความคิดจิตใจของเรา พระองค์เข้าพระทัยความจริงที่ลึกที่สุดเกี่ยวกับเรา ซึ่งความจริงในเรื่องที่พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งนี้อาจทำให้เราสบายใจและหวาดกลัวได้ในเวลาเดียวกัน ประเด็นที่สามคือการเรียกร้องให้อดทน บัดนี้เรากล่าวกับพวกเจ้าที่เหลืออยู่ในทิยาทิรา กับพวกเจ้าที่ไม่ยึดถือคำสอนของนางและไม่ได้เรียนรู้สิ่งที่เรียกกันว่าความลี้ลับของซาตานนั้น เราจะไม่มอบภาระอื่นแก่เจ้า เพียงแต่จงยึดมั่นในสิ่งที่เจ้ามีอยู่จนกว่าเราจะมา ในเมืองทิยาทิรายังมีผู้เชื่อที่ซื่อสัตย์ซึ่งปฏิเสธคำสอนที่หลอกลวงและลึกลับของผู้หญิงที่เปรียบเสมือนเยเซเบล พระเยซูผู้ทรงมีข้อความที่ชัดเจนและเปิดเผยทรงเรียกร้องให้พวกเขาหันหลังให้กับความลี้ลับอันมืดมนเหล่านี้ของซาตาน พระองค์ทรงหนุนใจให้พวกเขายึดมั่นในความเชื่อ ความรักและความทุ่มเทเพื่อความจริงจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาโดยรับรองกับพวกเขาว่าจะไม่ทรงมอบภาระเพิ่มเติมใดๆให้กับพวกเขา ผู้ใดมีชัยชนะและทำสิ่งที่เราประสงค์จนถึงที่สุด เราจะให้ผู้นั้นมีสิทธิอำนาจเหนือประชาชาติต่างๆ เขาจะปกครองคนเหล่านั้นด้วยคทาเหล็ก จะฟาดพวกเขาให้แหลกเป็นชิ้นๆเหมือนหม้อดิน เช่นเดียวกับที่เราได้รับสิทธิอำนาจจากพระบิดาของเรา เราจะมอบดาวแห่งรุ่งอรุณให้แก่เขาด้วย ผู้ที่ยังคงซื่อสัตย์และมีชัยชนะจะมีส่วนร่วมในฤทธิอำนาจและสิทธิอำนาจของพระเยซูในการปกครองประชาชาติและเอาชนะผู้ที่เป็นศัตรูของไม้กางเขน พระเยซูผู้ทรงเป็นดาวประจำรุ่งผู้ทรงมีชัยชนะเหนือซาตานที่ไม้กางเขนได้ทรงสัญญาว่าจะประทานพระองค์เองแก่ผู้ที่มีชัยชนะซึ่งของประทานนี้รับรองว่าพวกเขาจะได้สัมผัสถึงการสถิตด้วยและพระเกียรติสิริของพระองค์ตลอดนิรันดร์ หลักการที่สอง พระเจ้าไม่พอพระทัยกับการรับใช้ที่ประนีประนอมความจริงของพระองค์ ในโลกปัจจุบันคำล่อลวงให้ปรับเปลี่ยนหรือประนีประนอมความจริงของพระเจ้าถูกใช้กันอย่างแพร่หลายภายใต้คำอ้างของการรับใช้การอยู่ร่วมกันหรือการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แรงกดดันให้ปรับตัวตามบรรทัดฐานของสังคมหรือการลดมาตรฐานของพระเจ้านั้นอาจดูเหมือนเป็นการยอมอ่อนข้อเพียงเล็กน้อยแต่กลับมีนัยสำคัญต่อความซื่อสัตย์ของเราต่อพระองค์ซึ่งในพระคัมภีร์ทั้งเล่มพระเจ้าทรงเน้นย้ำไม่เพียงแค่การกระทำของเราแต่ยังรวมถึงความบริสุทธิ์และความจริงในจิตใจของเราในการรับใช้พระองค์ด้วย คุณถูกล่อลวงให้ลดทอนหรือมองข้ามความจริงของพระคัมภีร์ในการรับใช้ของคุณอย่างไร มีสถานการณ์ใดที่การประนีประนอมได้แทรกซึมเข้ามาในการรับใช้ของคุณหรือพันธกิจของคริสตจักรของคุณ คุณจะทำอย่างไรเพื่อจัดการกับความท้าทายเหล่านี้ในขณะที่ยังคงยกชูพระคุณและความจริงไว้ ส่วนที่สาม คริสตจักรที่กระตือรือร้นแต่ตายแล้ว ประเด็นที่หนึ่งคือการตำหนิ จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองซาดิสว่า พระองค์ผู้ทรงครองวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าและดาวทั้งเจ็ดนั้นตรัสว่า เรารู้ถึงการกระทำของเจ้า เจ้าได้รับการยกย่องว่ามีชีวิตอยู่ แต่เจ้าตายแล้ว เมืองซาดิสเป็นที่รู้จักในด้านความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าและความสำคัญทางการทหาร เมืองนี้มีรูปเคารพของตนเองเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆของคนต่างชาติในสมัยนั้น และมีวิหารที่สร้างไม่เสร็จซึ่งอุทิศให้แก่เทวีอาร์เทมิส แนวคิดเรื่องความตายมีความสำคัญเป็นพิเศษที่เมืองนี้ ดังจะเห็นได้จากสุสานของเมืองที่เต็มไปด้วยเนินฝังศพนับพันแห่ง นอกจากนี้ความมั่งคั่งของเมืองซาดิสยังมาจากการทำทองคำให้บริสุทธิ์และการผลิตเงินตราควบคู่ไปกับอุตสาหกรรมขนสัตว์ที่เฟื่องฟู ซึ่งอธิบายการอ้างอิงถึงเสื้อผ้าสีขาวในพระธรรมตอนนี้ พระเยซูทรงสำแดงพระองค์เองว่าเป็นผู้ทรงครองวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าและดาวทั้งเจ็ด ซึ่งบ่งบอกถึงสิทธิอำนาจของพระองค์เหนือทั้งความสมบูรณ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์และทูตสวรรค์หรือผู้ส่งสารที่เป็นตัวแทนของคริสตจักรต่างๆ ซึ่งในบทบาทดังกล่าว พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงการครอบครองของพระองค์เหนือซาดิสและคริสตจักรอื่นๆ แม้จะมีกิจกรรมที่คึกคักและภาพลักษณ์ที่ดูมีชีวิตชีวา แต่ในความเป็นจริง คริสตจักรที่เมืองซาดิสตายแล้วฝ่ายจิตวิญญาณ และแม้พวกเขาจะยังรักษาชื่อเสียงไว้ได้ แต่การงานของพวกเขาขาดพลังฝ่ายจิตวิญญาณที่แท้จริง เพราะที่ประชุมได้ออกห่างจากการมุ่งเน้นที่พระคริสต์และพระวจนะของพระเจ้า จนในที่สุดพวกเขาก็สูญเสียความจงรักภักดีต่อพระองค์ ประเด็นที่สองคือการบัญชาให้ตื่นขึ้น จงตื่นขึ้น เสริมกำลังส่วนที่เหลืออยู่และจวนจะตายนั้น เพราะเราพบว่าการกระทำของเจ้าไม่สมบูรณ์พร้อมในสายพระเนตรพระเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นจงระลึกถึงสิ่งที่เจ้าได้รับไว้และได้ฟังมา จงทำตามสิ่งนั้นและกลับใจใหม่ แต่ถ้าเจ้าไม่ตื่นขึ้น เราจะมาอย่างขโมย และเจ้าไม่รู้ว่าเราจะมาหาเจ้าเวลาใด พระเยซูทรงเรียกคริสตจักรที่เมืองซาดิสให้ตื่นขึ้นและเสริมกำลังส่วนที่เหลืออยู่ในความเชื่อของพวกเขา พระองค์ทรงเร่งเร้าให้พวกเขาระลึกถึงข่าวประเสริฐที่พวกเขาได้รับและให้พวกเขากลับใจใหม่จากความเฉื่อยชาฝ่ายจิตวิญญาณ พระองค์ทรงเตือนว่าถ้าพวกเขาไม่ตื่นขึ้น พระองค์จะเสด็จมาอย่างขโมยและการพิพากษาจะมาถึงอย่างไม่คาดคิด ประเด็นที่สามคือ รางวัลสำหรับผู้ที่มีชัยชนะ แต่ก็มีพวกเจ้าสองสามคนในซาดิสที่ไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าของตนแปดเปื้อน พวกเขาจะสวมชุดสีขาวเดินไปกับเรา เพราะพวกเขาสมควรแล้วที่จะได้ทำเช่นนั้น ผู้ใดมีชัยชนะจะได้สวมชุดสีขาวเช่นเดียวกับพวกเขา เราจะไม่ลบชื่อผู้นั้นจากหนังสือแห่งชีวิตเลย แต่จะรับรองชื่อผู้นั้นต่อหน้าพระบิดาของเรา และต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ พระเยซูทรงยอมรับว่ามีผู้เชื่อที่ซื่อสัตย์จำนวนเล็กน้อยในเมืองซาดิสที่ไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าของตนเปื้อนมลทินด้วยบาป สำหรับคนเหล่านี้ พระองค์ทรงสัญญาถึงชีวิตนิรันดร์และการรับรองชื่อต่อพระพักตร์พระบิดา ซึ่งยืนยันว่าพวกเขาจะได้เพลิดเพลินกับชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ ชุดสีขาวสะอาดที่กล่าวถึงนี้เป็นสัญลักษณ์ของเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมที่พระเยซูได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับผู้เชื่อ ผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขน เสื้อผ้าเหล่านี้แทนที่เสื้อผ้าที่เปื้อนด้วยบาป ซึ่งทำให้ผู้เชื่อกลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบและไร้ตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้า พร้อมทั้งเป็นไทยจากการลงโทษบาปและอำนาจของบาป ในฐานะประชากรของพระเจ้า พวกเขาจะส่องแสงสว่างในอาณาจักรนิรันดร์ของพระองค์ โดยสะท้อนพระเกียรติสิริของพระองค์ และอาศัยอยู่ในการสถิตด้วยของพระองค์ตลอดไป หลักการที่สาม ความล้มเหลวในการจดจ่อที่พระคริสต์และพระวจนะนำไปสู่สภาพที่ไร้ชีวิต ในโลกปัจจุบัน คริสเตียนและคริสตจักรหลายแห่งเสี่ยงที่จะเพียงแค่กระทำตามขั้นตอนเท่านั้น กล่าวคือกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่กลับละเลยแก่นแท้ของความเชื่อ การมองข้ามความสัมพันธ์กับพระคริสต์และพระวจนะของพระองค์ทำให้พวกเขาสูญเสียชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ความจริงนี้เชิญชวนให้เราตรวจสอบว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณและพันธกิจของเรามีศูนย์กลางที่พระคริสต์อย่างแท้จริงหรือไม่ หรือเราได้กลายเป็นผู้ที่เฉื่อยชาและลดทอนความมีชีวิตชีวาที่มาจากการดำรงอยู่ในพระองค์ ความกระตือรือร้นของคุณที่มีต่อพระคริสต์ลดน้อยลงอย่างไร มีสถานการณ์ใดที่คริสตจักรหรือพันธกิจของคุณเบี่ยงเบนไปจากการมุ่งเน้นทางจิตวิญญาณที่มีต่อพระคริสต์ คุณจะทำอย่างไรเพื่อนำชุมชนหรือพันธกิจของคุณกลับมาสู่พระคริสต์และให้พระองค์ทรงเป็นจุดศูนย์กลางของทุกกิจกรรม พระเยซูทรงส่งข้อความเพื่อกระตุ้นให้กลับใจใหม่ ไปยังคริสตจักรในเปอร์กามัม ธิยาทิรากับซาดิส ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงปลุกคนบาปให้กลับใจใหม่และดำรงชีวิตเพื่อพระองค์ ขอเชิญปิดท้ายด้วยการอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่กระตุ้นเตือนจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับใจใหม่ในสิ่งที่ได้หลงผิดไป และดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ตามความจริงของพระองค์ และขอทรงเสริมกำลังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรับใช้พระองค์ด้วยความรักและความซื่อสัตย์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ